สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ใน Minez ICHI นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดไปเป็นเวลานาน เราจะมายิงบอส The Huck กันนะครับ แม่ง ไอบอส The Huck ไอชั่ว เนี่ย มันมีวิธียิงง่ายๆ ดู เว็บ เนี่ยง่ายสุดๆ ยืนยิงแม่งอ่ะ คือเดี๋ยวมันก็ตาย อืมเดี๋ยวใกล้ตายเดี๋ยวตัดมา ตอนนี้นะเลือดมันก็ได้เหลือครึ่งหลอดแล้วนะ <coughs> หลังจากที่ประชาชัน The Hulk กันไปนะ โอ้ยเปิดสองจุดเก้า อาร์ เอส ดีกว่า เอาผลหมดไม่แพ็คโอ้โห ใช้โคตรเปลืองแพ็ค ต่อ เดี๋ยวมาต่อนะ เมื่อกี้กระสุนหมดแมป ได้แค่หินน่ะ ใช่เหรอวะ ได้มั่ง
ได้รองเท้ากับหิน
เออ แม่งชุดดับโคตรยากเลย เดี๋ยวบอสต่อไปไม่แน่อันติเมตนะ ไปแล้ว